สวัสดีครับ ขอต้อนรับสู่สายบุญ Channel นะครับผม นี้เราก็จะไปทำหน้าที่กันต่อนะครับผม ก็จะเอาราดหน้าไปให้เขานะครับผม
น้องน้ำจังฮะ
เฮาตักไว้แล้วก็แล้ว แต่ที่เหลือก็ไปให้เขาล่ะ ของเฮาเส้นแค่นั้น เดี๋ยวลงกระไดก่อนนะครับผม กระไดก็เป็นตาย้านนะครับ เป็นตาย้านนะครับ นี่กล่องอิ่มหนำกันแล้วครับผม มีเส้นสามกล่องนะครับผม แอดเหลือไว้กล่องหนึ่งนะครับ ไปทานนะครับ เพราะว่าไปให้ช่างแล้วก็น้องๆ ลูกๆ เขานะครับ เยอะนะครับผม ไปทางเดิมนะครับ ทางเดิม นิวเฮ็ดหยัง เอ้า นิวเด้สะ นิวเฮ็ดเผลอนะ ถ่ายสิ ถ่ายได้ไหม ถ่ายได้ไหม ไม่ต้องถ่ายใช่ไหม นะครับ เราพักผ่อนเนาะ แก้วทำอะไร แก้วทำอะไร แก้วนอนเปล แก้วนอนเปล แก้วนอนเปลเหรอคะ แก้วนอนเปลเหรอคะ
มันเป็นที่พัก
หนูอยากกินน้ำนะ หนูฮ้อน
ไป
บ๊ายบาย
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 ส่งจุ๊บ ส่งจุ๊บ จุ๊บยังไง จุ๊บยังไง นี่นะ
หนูอยากกินน้ำ
กินเลยค่ะ วันนี้แก้วกินข้าวหรือยัง แก้วกินข้าวหรือยัง หรือยังไม่กิน
แก้วน่ะกินกับขนมอีกแล้ว
เอากินแต่ขนม ไม่ได้นะคะ ดูฟันสิห่างออกห่างออกนะฮะ แข้วนะห่างออกห่างออก
ไม่ ไม่
ไม่
ตอนหนูกินขนม
วันนี้จะนอนมุมไหนวันนี้ วันนี้จะนอนมุมไหนคะ ท้องฟ้าก็ครึ้มนะครับ
มันเริ่ม
เมื่อวานเนี่ยเหมือนเขาเรียกอะไรนะ เหมือน
อะไร
โอ้ย มาอันนี้ก็ โอ้ยเนาะ นะครับผม จับเอา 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 นะฮะ แซ่บบ่ แซ่บบ่ แซ่บบ่
แซ่บ
แซ่บบ่ หำนี่แซ่บบ่ โอ้ FC ใจดีเด้ เห็นช่างเบิ้มเฮ็ดงานเก่งเนาะ เขาก็
ดีๆ ทางกินเนี่ย
เออ มันคือทางกินตั้งแต่มาอยู่นี่ <laughs> อีหลีไหนนะ หนึ่ง ไปเห็นว่าเยอะปั๊บนี่ โอ้ย เจอดีปุ๊บเลยได้เขาอันแถมมา ป๊าด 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 นี่ อันนี้หน่อไม้เต็มหม้อ เออ โต หน่อไม้อันหวานๆ ที่เฮอ ตุค่อยนะบ่ บงเหรอวะ
เออ หน่อไม้บงหวานกับหน่อไม้ไผ่ ไผ่
อ๋อ หน่อไม้บงหวาน ไปเมื่อก่อนอะหวาน หวานมากนะฮะ หน่อไม้นี่นะ
อันนี้ก็หวานหมดนี่ อันนี้ก็บ่มีหน่อ
บ่มีหน่อเพิ่มเลย ต้มหน่อไม้นะฮะ
เอามากิน
ต้มหน่อไม้ เดี๋ยวก็ได้กินกันนะครับผม
จืดก่อนแล้วฉันเอามา
เออ เฮ้ย แม่เขากินราดหน้าเนี่ย เห็นบ่ บ่ต้องซื้อกับข้าวเลย สองมื้อ มื้อแลงอีกนะครับ กับข้าวก็ไม่ต้องซื้อเลย
พอ
ฮะ
น่ะ เด็กน้อยเขาก็ออกมาแล้วนี่
อ๋อ เด็กน้อยเขายังไม่รู้จัก เดี๋ยวเขารู้จักก่อน กำลังเร่งเลย
บ่ายๆ นี่ก็มา
เออ มันสิมีมา มันสิมีมาเรื่อยๆ
เห็นมาออกมาค่ะ ได้กิน
FC ก็เจอดีได้เขาอัน
ใจดี
เขาใจดีอีหลี
ยกตัวว้าวหนูมาเลี้ยงลูกเลี้ยงหลาน
เออ ก็ได้นำอัน FC นั่นล่ะเบ้อ เขาใจดี เขาส่งกับข้าวมาให้ตลอด
สั่งเหรอ
กับข้าวเช้า กับข้าวเช้าก็เคยแล่นไปเอาแต่พุ้นล่ะ
บ่
แต่มันกกอกพุ้นล่ะ แน่ อ่ะ ผู้ใหญ่นิ่มพุ้นล่ะ
เนาะ
กับข้าวก็ไปแล่นไปเอาเฮือนผู้ใหญ่นิ่มล่ะ เออ ตอนเช้าได้ ตอนเที่ยงแล้วก็นี้ล่ะ กับข้าวมาเนี่ยนี่ล่ะ มื้อก็เหลือกินแลงหั่นนะ เออ เหลือกินแลงกับเฮาไม่ได้กินหลายเนาะ บ้านเฮา เฮาก็กินพออยู่ซื่อ กินพออยู่ละซื่อ แซ่บ แซ่บบ่แอะ นะครับ แซ่บบ่ เห็นบ่ เห็นกินแซ่บในนี้หรือบ่ FC เขายังเอาเฮอน่ะ เออ แฮงเสียงสูตรคักๆ แฮงเต็ก เออ FC เขามักไหน โอ้ โอดนะ จวด จวดนะฮะ
มาเอาอีกมะม่วงนี่
แก้ว ฮะ อร่อยไหม มะม่วง มะม่วงหวานบ่
หวาน
เออ นะฮะ นี่ไข่ทั้งลูกเลยนะ ยังกินคักขนาด
ไข่เบ้อเร่อ
เออ ไข่เบ้อเร่อ มาดูช่าง มาดูช่างเบิ้งมุมนะฮะ
กินเอา กินเอา
ถูกใจ FC นะฮะ เรียกว่า เออ
ได้แล้วบอกบ้านเลขที่นะ
ยัง
มาถาม
คือมื้อเลยเด้เนาะ คือมื้อต้องหาบ้านเลขที่ได้มันสิตรงกันอยู่บ่ คือมื้อแล้ว คือมื้อแล้ว
บอกพอน
เออ
มื้ออื่นสิลงเตางอยสิไปซื้อนี่
มีได้นอนจักเทื่อ มามื้อเลิกก็มีได้นอนจักเทื่อเพิ่นน่ะ
บอก
ก็อัน เพราะหยังวะ เพราะว่าไอ้คนมาหลาย คนมาเยอะ คนมาเยอะเพิ่นก็เลยบ่ได้นอนนะฮะ
แล้วก็ได้นอนเนาะก็ดี บอกน้องว่าเออสิลงเตางอยนี่
แม่หมอบอกดู ตัวใดอะบ้านเลขที่นะ แม่หมอรู้จักละบอก ไม่รู้จักเลยนะฮะว่าเป็นตัวไหนนะฮะ แก้ว แก้ว แก้วรู้จักละบอกตัวใดนะ แก้วยังไม่รู้เลย
เรียนกาแฟนะเนาะ
ต้องให้เขาบอกเองนะ คือมื้อนั้นนะถ้านอนจะดีตื่นมาเพิ่นละบอกเลยได เพิ่นเห็นนะ อันนี้มันไม่ได้นอนจักเทื่อ
เออ มานอนทอน
คนผัดเมิน
มานอนเมื่อคืนเดียวเมื่อหันเนาะ
คนผัดมาหลายฮะนี่ มันเรายอมนั่นล่ะ เพิ่นก็จะได้ เพิ่นก็จะได้หั้นนะ
ชิมมึงหวานอยู่บ่
มะม่วงยังไงนี่
มะม่วงสามฤดู
แม่นบ่
เออ
มันคือหอมในนี้สะ
อ้าว
มะม่วงสามฤดู
เอามา
แก้วอร่อยไหม
อร่อย
อร่อยใช่ไหม หวานใช่ไหมครับ หวานนะครับ กินกับข้าวได้เลยเนาะแก้ว เอาข้าวไหม
เอาบ่
เอาไหมข้าว เอาไหมข้าว ไม่เอา <laughs> เอาไหมข้าว นะครับ ก็นี่ บูนะฮะ เยอะ ยังเยอะนะฮะ
ข้าวกระทึกทาง
เดี๋ยวรอเด็กๆ อีกประมาณสักชั่วโมงนะฮะ เด็กๆ เขาก็มานะฮะ
เพิ่นก็มา
เส้นนี้ยังเหลือสองกล่องนะครับ
โอ้ย บ่พอ
แอดเหลือ <laughs> บ่พอ เพิ่นว่าบ่พอ นะฮะ ไม่ต้องปรุงเลยนะฮะ
เบิ้มกับแม่น้ำมาหลงดังเนี่ย
แม่นความ ไม่ต้องปรุงเลยนะครับเนี่ย
อันนั้นมันโบก
คือไม่ต้องปรุงเลยนะครับ แบบอร่อยมากนะฮะ แบบ เดี๋ยวก็อ้วน เดี๋ยวก็อ้วน ดูสิ เชื่อสิ ทุกคนที่อยู่ใกล้เดี๋ยวก็อ้วน เนี่ย ลูกเนี่ย
ใครเป็นพ่ออ้วน
เออ ฮะ แม่นเผลอ
แซ่บ
เป็นลูกกระสุน
อ๋อ เป็นลูกกระสุนนะฮะ
อันนี้เป็นปืน
ไม่ใช่ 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 เอาไปเก็บไว้ ไปเก็บไว้ เออ ไม่ได้นะ ติดเหลือง ใช่ปะ ไหนบ้านเลขที่นะ ฮะ บ้านเลขที่อยู่ไส บ้านเลขที่
ตามาดูดิ
ยังไม่รู้เลยบ้านเลขที่ บ้านเลขที่อะไร ฟันเห็นอยู่บ่บ้านเลขที่หยัง เขารอกันอยู่ทุก FC ทุกคนเขารออยู่บ้านเลขที่อะไรนะ แต่ว่าจะได้กันหรือเปล่านะฮะ ยังไม่ได้ย้ายมาเลยนะฮะ เออ เดี๋ยวต้องให้เขานอนก่อนนะครับ ต้องให้เขานอนก่อน ถ้านอนเนี่ยมันถึงจะโอเคนะ ยายฝ้ายก็ต้มหน่อไม้นะครับ ใกล้แล้ว ใกล้แล้ว ใกล้สุกแล้วนะครับ โอ้ย เห็นบ่ หนึ่งกล่องนะครับ หนึ่งกล่องนี่กินได้สองสามคนนะฮะ เออ หนึ่งกล่องนะฮะ กินไม่หมดนะครับ เพราะว่าเส้นมันใหญ่เนาะ เส้นมันใหญ่มาก <laughs> อิ่ม <laughs> มันอิ่ม มันอิ่มอยู่แล้ว ขอบคุณสำหรับคลิปนี้นะครับผม แก้ว บ๊ายบาย
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย อย่าลืมกดไลค์กดติดตามนะครับ สวัสดีครับ